สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ดิฉันนางสาวอริศยาคุ้มไพฑูรย์
ดิฉันนางสาวธิติมาเชี่ยวชาญ
ดิฉันนางสาวศศิพร ภูพานแดง
ดิฉันนางสาวชุติมนต์ ศรีสุวรรณ
ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ ฝั่งสระค่ะ
ค่ะคลังแฟลชเอ็กซ์เพรสนะคะ เป็นคลังสินค้าทั่วไปที่มักใช้สำหรับจัดเก็บสินค้าหลากหลายชนิดที่ไม่ต้องการดูแลรักษา เหมาะสำหรับผู้ผลิต ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมสินค้าเพื่ออุปโภค สินค้าสำเร็จรูป ข้าวของเครื่องใช้พัสดุต่างๆ ชิ้นส่วนต่างๆ เป็นต้นค่ะ
ค่ะสำหรับการเคลื่อนที่นะคะ เริ่มด้วยการขนถ่ายพัสดุนะคะ ออกจากรถ ก่อนที่จะขนถ่ายพัสดุนะคะ ขึ้นหรือว่าลงจำเป็นจะต้องผ่านเครื่องสแกน iData ก่อนนะคะ เพื่อที่จะสแกนดูว่าข้อมูลนะคะของพัสดุมาจากที่ใดแหล่งใดนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะทำการคัดแยกพัสดุไปยังเขตต่างๆค่ะ ค่ะสำหรับเวลารถนะคะ ได้กำหนดเวลาของรถนะคะ ในการเข้ามายังคลังพัสดุนะคะ ในเวลาไม่เกิน 8 โมงเช้าค่ะ และให้พนักงานนะคะทำการสแกนบาร์โค้ดประจำตัวรถ ใช้ใบเซอร์บันทึกรถขาเข้าขาออกนะคะ กรอกเวลาที่เป็นเวลาจริงลงในช่องตารางค่ะ เนื่องจากใช้บาร์โค้ดประจำตัวรถนี้นะคะ เป็นเอกสารในการเบิกเงินของพนักงานค่ะ ต่อไปนะคะ เวลาของพัสดุค่ะ ในช่วงเช้านะคะ พนักงานจะทำการแยกพัสดุออกจากคลังก่อนเวลา 10 นาฬิกาค่ะ เพื่อที่จะนำพัสดุไปส่งให้กับลูกค้า และในเวลา 16 นาฬิกานะคะ พัสดุเข้าเป็นพัสดุจากศูนย์รับฝากค่ะ มาทำการคัดแยกและนำส่งออกไปยังจังหวัดต่างๆ ก่อนเวลา 20 นาฬิกา ค่ะสำหรับซีลล็อกรถนะคะ คือการนำสินค้าขึ้นรถแล้ว จะมีการใช้ซีลตัวนี้นะคะ ในการล็อกรถไว้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการยืนยันว่าจะไม่มีการเปิดสินค้าระหว่างทางนั่นเองค่ะ
ปริมาณนะคะ ปริมาณมีไม่จำกัด บางวันมีมาก บางวันมีน้อย แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องคัดแยกพัสดุให้ทันตามกำหนดพัสดุที่จะส่งออกนะคะ หากมีพัสดุที่มากเกินไป จะต้องจ้างพนักงานเพิ่มขึ้นนะคะ การแยกพัสดุ จะเริ่มตั้งแต่ การคัดแยกน้ำหนักพัสดุที่มีขนาดใหญ่ไปยังขนาดเล็กนะคะ เนื่องจากแยกเพื่อจัดส่ง ตามขนาดรถรับส่งพัสดุนะคะ ขนาดพัสดุที่ใหญ่และมีน้ำหนักมาก จะเหมาะสำหรับยานพาหนะรถยนต์ ส่วนพัสดุที่มี น้ำหนักน้อย และชิ้นเล็กนะคะ จะเหมาะสำหรับจักรยานยนต์นะคะ เนื้อที่ค่ะ เนื้อที่คลังสินค้ามีหน้ากว้าง 17 เมตร และยาว 35 เมตรนะคะ เป็นคลังเช่าปีต่อปีค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ในการคัดแยกพัสดุนะคะ ตาชั่งชั่งน้ำหนักค่ะ ใช้ในการชั่งน้ำหนัก พัสดุที่มีขนาดและปริมาณรวมกันไม่เกิน 5 กิโลกรัมนะคะ และต่อมาค่ะ ชั้นแยกพัสดุใช้ในการแยกพัสดุไปตามแต่ละเขต โดยใช้ตัวเลขในการแบ่งเขตนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการแยกพัสดุ พนักงานจะทำงานโดยการแยกพัสดุไปตามช่องที่มีตัวเลขตรงกับเขตที่ตัวเองได้รับผิดชอบนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะนำขึ้นรถขนส่งและนำจัดส่งค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ จักรยานยนต์ขนส่งพัสดุอยู่ในโซนนำพัสดุขึ้นลงรถของคูเรียค่ะ ใช้ในการขับเพื่อขนส่งพัสดุไปตามเขตและบ้านของลูกค้าค่ะ โดยจะขับส่งตามลายเส้นทางที่ได้รับผิดชอบในการขนส่ง เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและทับเส้นทางของรถคันอื่น จนเกิดการผิดพลาดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตะแกรงคัดแยกอยู่ในโซนคัดแยกสินค้าตามโซนจัดส่งค่ะ ใช้ในการรองรับพัสดุเพื่อนำมายิงบาร์โค้ดสแกน แล้วนำไปจัดเตรียมจัดขนส่งค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการใช้แยกพัสดุที่นอกเหนือจากเครื่องมืออื่น ๆ มีลักษณะเป็นรถลากมีล้อเพื่อการเคลื่อนที่ที่สะดวกค่ะ มีตะแกรงที่ติดสปริงเพื่อรองรับน้ำหนักของพัสดุ เมื่อพัสดุเยอะตะแกรงจะยืดตัวลงด้านล่าง และเมื่อพัสดุเริ่มมีน้ำหนักน้อย สปริงจะดีดตัวขึ้นมาค่ะทำให้พนักงานไม่ต้องก้มลงไปหยิบสินค้าค่ะ เป็นการ safety ไม่ให้พนักงานเกิดอาการป่วยเนื่องจากการปวดหลังได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตะกร้าคัดแยกค่ะ ใช้แยกพัสดุตามเขต เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานภายในศูนย์กระจายสินค้าค่ะ ใช้คัดแยกพัสดุตามเขต โดยใช้สำหรับพนักงานแยกที่นั่งเช็คพัสดุตามพื้นค่ะ
ค่ะสำหรับที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เนื่องจากบริษัทได้จำกัดเรื่องของต้นทุน จึงทำให้มีเรื่องของอุปกรณ์ไม่มากนัก หากผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ